โอ้กบตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
สาบาทบ่นั่นแม่งนะ
กบ ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
กบกบเลี้ยงครับน้อยเนาะ
ค่ะเลี้ยง
เอาถุงหนึ่งครับห้าสิบบาท ขายกบอันนี้อู้ปลาก็มีเนาะปลากระสูบเนาะไอ้เนาะ
ค่ะ
ซาบาทกุ้งน้อยครับ ซื้อกบไปต้มกินแรงพี่น้องห้าสิบบาท อันนี้กุ้งยังครับอันนี้
อันนี้กุ้งห้วยจ้ะเดี๋ยวจะพักแป๊บนึง
ครับ
เอามาขอสิบบาทพอดีเป๊ะ
ฝักยาวครับ
ช้อนค่ะขอบคุณค่ะไอ้คนสิบบาท
ครับพี่น้องบรรยากาศครับ ช่วงนี้ดอกกระเจียวเริ่มมีขายแล้วครับที่ตลาดนัดครับ สวัสดียามแลงครับผมแม่โขงออนทัวร์พามาเลาะหาแนวกินแรงตลาดนัดคลองถมตำบลสีชมพูอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมมีทุกแรงวันเสาร์บรรยากาศบ้านๆพี่น้องครับวันนี้ได้แล้วครับเมนูแรกครับซื้อกบไปต้มกินแซ่บๆเลยพี่น้อง กบครับกบ ไข่มดแดงแมงกินูน ปลาซิวครับพี่น้อง
ปลาซิวเด็ดโหไปก้อยเด้อค่ะเด้อ
ปลาซิวไปก้อยโอ้พี่น้องเลย
ปลาซิวเด็ดโหไปก้อย
เกมเหล่าเนาะ
เกมเราเด้อ
โอ้แมงกินูนก็มีครับพี่น้อง สดๆเลยครับ ทุกจังหวัดครับแมงกินูนนะ
สามสิบบาท
สามสิบบาทเนาะแมงกินูน
แมงกินูนสามสิบแมงก็มี
ครับ ดอกกระเจียวครับหมักหวดครับพี่น้อง หมักหวดหวดหนึ่งเข้าก็มีเนาะ
จ้า อันละร้อยค่ะ
ดอกกระเจียวดีใครนะครับดอกกระเจียวเขานะ
ขอบคุณค่ะยี่สิบบาทจ้า
ยี่สิบบาทเนาะ เอาอันหนึ่งครับเอาซาบาทด้วยครับเอาตัวนี้นี่นี่ ดอกกระเจียวครับเมนูแซ่บเลยพี่น้อง
จ้า
กินกับยังจะแซ่บไหมคะ
จ้ากินกระป่น
ตัวจักรจั่นเนาะสิเนาะ โอ้หมักหวดพี่น้องจะแซ่บแพงผลไม้หน้าร้อนครับ
จ้า
เลยจ้ามาขวด
นี่แหละผลไม้
โบราณจ้า
ของโบราณเนาะผลไม้พี่น้อง
กินแล้ว
กินแล้วฟันสวยครับ แม่นบ่ครับ
กินแล้วก็ฟันสวย
ครับผม สุดยอดบรรยากาศพี่น้องอาหารอีสานในอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมป้าบุญนาพี่น้องแมงกินูนครับเต็มถุงเลยครับพี่น้องบรรยากาศขนาดเลย แมงกินูน ยอดไหลเลย
ผักหวาน
ผักหวานบรรยากาศ
หวานป่าแล้วจ้าผักหวานป่า
อ๋อครับ ดอกกระเจียวงามลายพี่น้องธรรมชาติจากเทือกเขาภูพานน้อยครับ มันขายกำละยี่สิบบาทพี่น้องยี่สิบบาทนี่ครับ ยอดบรรยากาศยามแลงครับห้าโมงเย็นกับการมาลองหากินอาหาร ธรรมชาติอาหารป่าตามฤดูกาลในช่วงหน้าร้อนแมงกินูนโคตรลายเลยพี่น้อง มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ครับถุงละเก้าบาทพี่น้อง ข้างหน้าเลย แล้วตัวใหญ่ถุงกี่บาทครับพี่เนี่ย
ห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบาทเนาะ
ค่ะ
หาเงินซื้อก่อนเด้อแค่พ่อเสียวด้วยครับ
ค่ะ
แค่บอกพ่อลดราคาให้ดื้อ อ่าสี่สิบเอาถุงหนึ่งเอาถุงหนึ่งพออยู่ <laughs> แมงกินูนห้าสิบบาทครับได้หลายๆไม่ไข่เนาะ
ไข่แล้วจ้า
ไข่เต็มท้องเลยพี่น้องแมงกินูนขนาดนี้ เจอเลยครับเมนูแซ่บที่ตลาดแรง นาแกครับพี่น้องตำบลสีชมพูครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้แมงแมงกินูนน้อยครับพี่น้องนี่
ค่ะสามถุงห้าสิบถุงเดียวเก้าบาทจ้ะ
สามถุงห้าสิบบาทครับพี่น้องนี่ครับ รสชาติออกมันๆขั่วแล้วตำเจียวเนาะไอ้เนาะ พี่น้อง
ไปเก็บบ้านมะนาวจ้า
นี่คือสุดยอดบรรยากาศยามแลงพี่น้องอาหารธรรมชาติ อีสานครับ โอ้ เขียดน้อย
เจ็ดน้อยถุงละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทพี่น้องเลย
ปลาดุกเจ็ดสิบบาท
ครับเจ้าบาทครับสินะ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทเนาะ
ยังไม่
ดอกกระเจียวพี่น้อง
ปลาร้าก็ห้าสิบบาท
บรรยากาศข้างทางเลยอาหารไทยอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ ดอกกระเจียวเขียดน้อยแล้วก็ปลาดุกครับร้านนี้นะ บรรยากาศตลาดแรงอาหารธรรมชาติ
ลูกกบจ้าห้าสิบบาทเลยนะจ๊ะ
ลูกกบลูกฮวกห้าสิบบาทครับหน้าร้อนกินลูกฮวกพี่น้อง ห้าสิบบาทครับต่อมื้อ ช่วงนี้อากาศร้อนจัดเลยครับ อากาศร้อนอบอ้าวครับพี่น้อง
คือหลานคนน่ะละ
กบ กบปลาดุกปลาไหลเอี้ยนพี่น้อง
จ้า
หอยคัวไอ้เนาะ หอยคัวไข่ไก่ครับ อันนี้หอยยังครับอันนี้นะนี่
หอยลายค่ะ
อ๋อหอยลายครับ
มันเป็นหอยลาย
หอยจี้จี้น้อย
หอยจี้หอยลาย
หอยกับหอยกี้น้อยเนาะซึ่งมันเนาะ
จ้า
หอยจี้จี้น้อย
ครับ ปลาเพชรปลาแห้งครับร้านนี้ครับพี่น้อง เจ้าเก่า มาขายคือเก่าพี่น้องแมงจีซอนเครื่องซ่อนครับเครื่องไตเนาะ แมงจีซอนนี่ แมงจีนายพี่น้อง อากาศร้อนอบอ้าวครับแมลงน่าจะมีฝนมาอีกคืนหนึ่งครับไก่บ้านจ้ามาแล้วพี่น้อง ครับพี่น้องบรรยากาศครับ ปลาพี่น้องปลากดครับตัวงามมากเลยปลากดขนาดนี้ ปลากดปลาแซ่บกับปลาจาทำกำพี่น้อง
น้ำกำ
ครับ ลูกคั่วครับร้านนี้ครับปลาหลายแห้งเนาะกระเทียมก็มีขายเนาะร้านนี้เนาะ
จ้า
ครับผม
ครบสูตรจ้าครบสูตร
ปลาลูกคั่วรสจะบ้าครับแม่ค้า
ร้อยร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบลูกคั่วพี่น้อง
จ้า
ติดกระมังเลยพี่น้องเลย เป็นมกก็มีครับพี่น้อง
เสียงไปตู่เด้อ
บรรยากาศข้างร้ายครับพี่น้อง
มกเท่าไดลูกกบจ้ะนี่
ห้าสิบบาทจ้า
โลละห้าสิบบาท นี่คือสุดยอดบรรยากาศยามเย็นครับมาลองกินอาหารธรรมชาติครับ ได้สองสามเมนูครับได้แมงกินูนกับกบ มือให้กินแรงครับพี่น้อง แมงจีซอนเครื่องซ่อนแล้วก็มีปลาครับจะมีปลา ปลาเก็ดแล้วก็มีปลากดปลาสะแงงครับร้านนี้นะนี่ นี่เป็นอาหารในช่วงหน้าร้อนครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศครับปลาเนื้ออ่อนจะมีปลานางกับปลายอนครับร้านนี้ ปลาเซเบ็ดเนาะไอ้เนาะ
แม่นค่ะ
ปลาเบ็ด บรรยากาศครับ มีทั้งปลาดุกปลาเค็งปลาค่อใหญ่ร้านนี้ครับ โอ้เจ้าบ้านนี่ครับแม่ค้าครับ
แกะเรียบร้อยค่ะ
กองละซาวจ้า
กองละซาวพี่น้อง
ปลาสลิดนี่จ้าแกะเลยเลยเรียบร้อย
พร้อมตากได้เลย
นี่คือบรรยากาศผมแม่โขงออนทัวร์ครับพามาเลาะหากินอาหาร ในช่วงหน้าร้อนที่ตลาดนัดวันเสาร์ตอนแรกพี่น้อง บ้านโพนสนุกตำบลศรีชมพูอำเภอนาแกจังหวัด นครพนมครับ